ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์นะคะ
คุยแซ่บโชว์
วันนี้อยู่กับเราสามสาวค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะ เป็นเกริ่นไว้เลยนะ เป็นน้องก้าว
น้องก้าว
เมื่อวานนี้เจนนี่มาในรายการของเรา
ใช่ เอ๊ะก้าวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องคอยติดตามนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้น้องเจนนี่มา แล้วก็ได้พูดถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะแล้วพร้อมทั้งบอกว่าตอนนี้จะเอาเงินให้น้องก้าวเนี่ย1
ค่ะ
ล้านบาท
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นตัวกลางนะคะที่ไปพูดไปคุย แต่ว่าน้องก้าวเองเนี่ยจะว่ายังไงอะไรยังไงบ้างเรายังไม่ทราบนะคะ แต่ว่ามีน้องก้าวได้โพสต์ด้วยวันนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปฟังก่อนว่าน้องเจนนี่พูดว่ายังไงบ้างค่ะ
ตอนนั้น 30% เนี่ยเราก็มาลองคิดดูก็โอเค ก็ไม่ได้ทำให้เราแบบเสียหายมาก เราก็ควรที่จะให้น้องไปมันเป็นน้ำใจด้วยอะไรด้วย แต่ว่ามันที่น้องเขามาแถลงวันนั้นมันมากกว่านั้น เราก็เลยมองว่า ถ้าสมมติเป็น 3 ล้านจริงๆน่ะมันไม่สมเหตุสมผล เพราะว่ารายได้เพลงเนี้ยอย่างที่ยูทูบเบอร์เองน่าจะรู้ว่าก็อยู่ที่ประมาณ 4 ล้านนิดๆ ซึ่งถ้าน้องได้ไป 3 ล้านแล้วลิลลี่ล่ะหนูล่ะแล้วคนอื่นล่ะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้ข้อเท็จจริงว่า 3 ล้านที่เขาพูดมาในรายการตอนแถลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าพูดมาเพื่อต้องการไกล่เกลี่ยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูในเรื่องของกฎหมายกันว่าจะเป็นยังไง ก็อยากให้จบลงเหมือนที่หนูให้ผู้ใหญ่โทรไปเคลียร์ก็คือ ตอนนั้นก็ขออนุญาตแจ้งเป็นตัวเลขว่าก็ล้านหนึ่งเนาะเพราะว่าน่าจะสมเหตุสมผลและน้องก้าวล้านหนึ่งลิลลี่ล้านหนึ่งหนูล้านหนึ่งแล้วก็ที่เหลือทีมงาน
คือโทรไปเคลียร์มาแล้วว่าโอเคเรายินดีที่จะให้ล้านหนึ่งนะตอนนั้น
เราไหวที่จะเท่านี้ ค่ะ
แล้วน้องเขาว่าไงนะตอนนั้น
ไม่ได้หนูไม่ทราบว่าน้องเขาคุยกับใคร แต่รู้แค่ว่าเป็นผู้ใหญ่ฝั่งน้อง และผู้ใหญ่ฝั่งน้องเนี่ยคือใครก็ยังไม่ทราบเลย เพราะว่าหนูก็ให้ผู้ใหญ่ในวงการท่านหนึ่งที่หนูก็ไม่ค่อยสนิทมาก คือหนูไม่มีใครเลยไงคะพอใครเข้ามาช่วยหน่อยเราก็อยากจะเปิดใจและก็อยากจะให้เขาช่วยเคลียร์แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่
ค่ะ
ไม่คือทางน้องเจนนี่เนี่ยส่งคนไปเคลียร์แล้ว
ลงตัวค่ะ
เป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งเจนนี่ที่รู้จักแต่ไม่ได้สนิทมาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการเคลียร์ไม่ได้รับความคืบหน้าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาก็บอกแค่ว่ามันไม่ทันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฟ้องแล้ว หรือว่ามากกว่านี้ได้ไหม ถึงหนูบอกว่าถ้ามากกว่านี้คงไม่ไหวอะค่ะ
ณตอนนั้นเจนนี่เต็มใจที่1 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
ก็กะว่าก็มันก็โอเคเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผล
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะตอนนั้นแต่ทางนู้นซึ่งไม่รู้ว่าเป็นน้องหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ปฏิเสธมาว่าไม่โอเคกับตัวเลขนี้และเดี๋ยวจะดำเนินการฟ้องณตอน
ใช่ค่ะ ใช่
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคำสัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อวานนี้จากน้องเจนนี่หลังจากนั้นเองต้องบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยนะคะน้องก้าวก็ได้ออกมาโพสต์เองเลยนะคะชี้แจงถึงเรื่องนี้เลยค่ะว่าตามที่มีข่าวว่าพี่เจนนี่เสนอเงินให้ผม1
ค่ะ ค่ะ
ล้านบาทแต่ผมไม่ยอมรับไว้จนทำให้มีคนวิจารณ์ผมในทำนองเสียหายว่าผมเห็นแก่เงินผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงข้อเท็จจริงครับในประเด็นนี้ผมไม่เคยได้รับการติดต่อโดยตรงจากพี่เจนนี่เลยพี่เจนนี่เคยส่งข้อความมาใน Facebook แต่ผมไม่ได้เปิดอ่านเพราะผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วควรให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจแทนดีกว่าครับ
แล้วก็ยังบอกว่าในการเจรจาแม่ของผมได้มอบหมายให้พี่ทนายเจมส์เป็นตัวแทนนะคะ ซึ่งก็มีคนกลางเข้ามาเจรจาให้ ตอนแรกคนกลางเสนอตัวเลขมา 300,000 บาท และต่อมาเสนอเพิ่มให้ อีก 500,000 บาท พร้อมทิ้งท้ายว่าถ้าเพิ่มเป็น 1 ล้านเนี่ยจะจบไหม จะไปคุยกับพี่เจนนี่ให้ แต่คนกลางก็เงียบไปจนพี่ทนายเจมส์และทีมงานได้ยื่นฟ้องต่อศาลตามที่เป็นข่าวค่ะ
ค่ะส่วนประเด็นเรื่องที่มีข่าวว่าผมเรียก 3 ล้านบาท ขออธิบายว่าเป็นการตอบคำถามของพี่นักข่าว ซึ่งในการสัมภาษณ์พี่นักข่าวถามว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่ ซึ่งพี่ทนายเจมส์ก็ตอบไปว่าจะเรียกประมาณ 3 ล้านบาท โดยประมาณจากรายได้ที่ผมเคยได้รับใน YouTube ซึ่งต้องมีเอกสารยืนยันที่ชัดเจนอีกครั้ง และพี่ทนายก็ออกหมายเรียกเอกสารแสดงรายได้จากสรรพากร เพื่อให้ทราบรายได้ที่แท้จริงจากการทำมิวสิกวิดีโอเพลง และเพื่อเป็นการต่อรองในการทำคดีต่อไป เรื่องราวทุกอย่างจะจบลงด้วยดีนะครับ ถ้าเราได้คุยกันตามความเป็นจริง และนอกจากนี้เองนะคะ ในใต้โพสต์นั้นน้องก้าวเนี่ยก็ได้ออกมาคอมเมนต์อีกว่าขอให้โพสต์นี้เป็นโพสต์เดียวที่ผมจะโพสต์ถึงเรื่องนี้หลังจากนี้จะขอให้ทางผู้ใหญ่ได้ดำเนินการทั้งหมด ส่วนผมจะขอทำงานในส่วนที่ผมต้องทำต่อไปขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและให้กำลังใจกันตลอดครับ
และนั่นก็เป็นโพสต์ที่น้องก้าวออกมาชี้แจงนะคะ ก็ทำให้แฟนคลับต่างเข้าไปให้กำลังใจ แต่สุดท้ายตอนนี้เรื่องราวจะเป็นไง แล้วการฟ้องร้องจะดำเนินยังไงต่อไปนะคะต้องติดตามกันต่อไปยังไงให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย อย่างที่บอกเมื่อวานนี้เจนนี่ค่อนข้างพูดชัดเจนในรายการนะคะว่าเป็นการให้คนกลางเนี่ยไปไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนกลางเนี่ยไปเคลียร์ยังไง หรือว่าไปคุยกับใครอีกคนนึงซึ่งยังไม่มีข้อสรุปเลยเดี๋ยวเราต้องมาดูจุดจบกันต่อไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะ ซึ่งตัวเจนนี่เองเนี่ยก็ได้พูดว่าไม่ได้โกรธนะคะ ไม่ได้โกรธกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยากให้ทุก
ค่ะ
ค่ะ
อย่างจบลงด้วยดี ซึ่งถ้าทุกอย่างไกล่เกลี่ยกันได้เนี่ยมันก็จะ happy ending เนาะ
อยากให้เป็นเหมือนเรื่องเวลาคนเก่าคนแก่มานั่งคุยกันเรื่องอดีตนะเนาะก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกับพี่ย่าเรื่องอะไรนะ จำไม่ได้แล้วเนาะปัจจุบันมาดีกันเถอะอะไรไม่พูดถึงไงพูดถึงคนเราเวลาแบบแก่ตัวมานั่งคุยกันแบบไอ้เรื่องที่เคยทะเลาะกันอย่าให้มันกลายเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะ
<laughs> จะเอาอย่างนั้นเหรอ ค่ะ
จริงๆแล้วคุณเจนนี่ก็ยังพูดว่าอยากคุยกับน้องโดยตรงด้วยนะ
อ่าโอเค
ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะและอย่างที่ชมพู่เกริ่น
ดูรายการคุยแซ่บโชว์แล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ